มีปัญหาส่วนเกินไงคะ ก็ส่วนเกินส่วนเกินต้องการจะเอาออก พี่เชื่อว่าคุณหมอสามารถทำให้หุ่นของพี่สวยแล้วก็ firm แค่ดูดปั๊บเนี่ยโอแฟบลงไปเลย คุ้มคุ้มมากคุ้ม เข้ามาทำตรงสะโพกบนแล้วก็หน้าท้องบนค่ะอึดอัดตรงนี้อึดอัดแต่พอพอดูดตรงหน้าท้องบนแล้วมีความรู้สึกว่าโล่งนะ เพื่อนแนะนำมาว่า เออมาดูดแล้วนะชิลมากเลยไม่เจ็บก็เลยโอเคมาตรงนี้แหละแต่ตรงอื่นก็โทรไปหลายที่นะแต่ก็เลือกตรงนี้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เครื่องมือทันสมัย แล้วคุณหมอโอเคมากเลยคุยสนุกมากเลยอ่ะ
Okay.
คุณหมอชิลกว่าคนทำอีกอ่ะ <laughs> แค่ดูดปั๊บเนี่ยโอแฟบลงไปเลย คุ้มคุ้มมากคุ้มแล้วก็คุณหมอเก็บรายละเอียดให้ดีมากเลยอ่ะชอบชอบ พอมาดูดจริงๆมันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดคุณหมอสามารถทำให้หุ่นของพี่สวยแล้วก็ firm เพรียวได้ค่ะ